เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถใช้งานราคาย่อมเยาคุณผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota สามห่วงครับสามห่วงทนหายห่วง ใช้งานเดินทางไกลข้ามภาคข้ามจังหวัดได้สบาย เครื่องดีเกียร์ดีครับ แอร์เย็นฉ่ำๆสียังโอเคครับเติมๆบางๆอาจจะมีซีดกันบ้างครับบางจุดแต่โดยรวมแล้วก็ยังโอเคครับยังสวยไม่น่าเกลียด เล่มเอกสารครบครับภาษี 68พิกัดดูรถอยู่อยุธยาครับสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ภายในยังสวยครับเบาะไม่ขาดเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า แผงคอนโซลสวยงามไม่แตกหักไม่ชำรุด กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าครับถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ห้องเครื่องสวยสะอาดนะครับคันหน้าเดิมบางตะเข็บซ้ายขวาไม่มีรอยชน 29,500 บาทเท่านั้นเอง ราคาจักรยานเลยนะครับ ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนครับ เดินทางไกลได้สบาย สนใจติดต่อเข้าไปได้ครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ